สวัสดีค่ะพ่อ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วเหรอลูก
สวัสดีค่ะคุณแม่
นี่ จะออกมาทำไมเนี่ยฮะกับข้าวอะใส่ได้ยัง เร็วๆฉันหิวแล้ว
จ้าจ้า แม็กดูแลซีดีๆนะ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อน
นั่งกันดีกว่าครับ
เป็นไงบ้างอะ
สบายดีครับพ่อ เอาสา
นี่ แกกลับมาบ้านอีกแล้วเหรออย่าบอกนะว่าทะเลาะกับผัวมาอีกแล้วอะ ทะเลาะทีไรก็เอะอะกลับบ้านกลับบ้านมีภาษาอะไรวะฮะ
แต่พ่อคะ ครั้งนี้อะหนูไม่ผิดนะคะ พี่บอสเขาชวนหนูทะเลาะก่อนอะ เขาหาว่าหนูไม่ดูแลตัวเองหลังคลอด แต่พอหนูจะขอเข้าคอร์สดูแลตัวเอง เขาก็หาว่าหนูสิ้นเปลือง
แบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอสา
ใช่ เกินไป แกน่ะเกินไป ไม่รู้จักดูแลตัวเองบ้าง จะไปเข้าคอร์สแพงๆไปทำไม สมองอ่ะ มีบ้างไหม
พี่แม็ก นี่หนูเป็นน้องพี่นะคะ ทำไมพี่ต้องพูดแบบนี้กับหนูด้วยอะ
แล้วพี่แกพูดผิดตรงไหนฮะ แกอย่าลืมนะว่าแกน่ะลูกสองแล้ว วันๆก่อแต่เรื่อง แล้วแกรู้ไหมเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมันแย่แค่ไหน แกคิดว่าเงินทองมันหาง่ายมากหรือไง แล้วถ้าวันหนึ่งผัวแกทิ้งไปเนี่ยใครจะเลี้ยงแกกับลูก
ใช่ อยู่บ้านสบายๆเลี้ยงลูกนิดๆหน่อยๆแกเหนื่อยแล้วเหรอ แล้วไอ้คนที่ออกไปทำงานหาเงินล่ะ แกคิดไหมว่าเขาเหนื่อยแค่ไหน หัดคิดถึงผัวตัวเองบ้างนะ แล้วก็ช่วยเขาประหยัดด้วย
แม่ว่านะ เรารีบกลับไปขอโทษบอสเดี๋ยวนี้เลย เอะอะเอะอะก็กลับบ้านพ่อแม่เราไม่ใช่เด็กๆแล้วนะโตมีลูกมีผัวแล้ว
แม่คะ
เอาละเอาละ ไหนๆก็มาแล้วเนี่ยเข้าไปช่วยแม่ในครัวไป ซี เธอก็ไปด้วยดิ นั่งอยู่ทำไมเนี่ย
เอานาคุณมาบ้านผมแล้วตีโชว์ฝีมือหน่อยเร็ว
เอ่อ นี่สา เรื่องเมื่อกี้ เท่าที่พี่ฟังมา สามก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ
ใช่ไหมล่ะคะ เมื่อก่อนน่ะ หนูก็สวยแล้วก็ดูดีแบบพี่ซีเนี่ยแหละค่ะ แต่ตอนนี้มัน
นี่ ที่สาต้องเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าสาต้องเสียสละตัวเองเพื่อครอบครัวไง ถ้าเกิดว่าสาอยากจะทำหน้า หรือว่าดูแลตัวเอง สาก็ทำได้เลยนะ ถือซะว่าเป็นรางวัลให้กับตัวเองไง
หนูว่า ช่างมันเถอะค่ะ มันน่าสิ้นเปลืองเปล่าๆถึงหนูจะมีเงินน่ะ แต่หนูก็ไม่มีเวลาไปทำหรอกค่ะ ไหนจะต้องดูแลบ้าน ดูแลสามี แล้วก็ลูกอีก
ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ไหม พอดีว่าเพื่อนพี่เนี่ยเขาเปิดคลินิกอยู่ แล้วก็มีคอร์สดีๆ และไม่แพงด้วยนะ ถ้าเกิดว่าสาสนใจเนี่ย ซื้อคอร์สได้เลย เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน
จริงเหรอคะพี่ซี งั้นพี่พาหนูไปซื้อคอร์สหน่อยนะ
ได้สิ
ซื้อของซื้อคอร์สอะไร หาแต่เรื่องเสียเงินนะเราอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแม่ หนูก็แค่อยากดูแลตัวเองบ้างอะ
เนี่ย ถ้าอยากดูแลตัวเองจริงๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอสิ ตื่นมาจะได้มีเวลาดูแลลูกดูแลผัว แม็ก แฟนแกนี่ก็ใช่ย่อยนะเนี่ย นี่ขนาดยังไม่แต่งเข้าบ้าน ยังยุน้องใช้เงินฟุ่มเฟือย ถ้าแต่งเข้ามาแล้วไม่ยิ่งกว่านี้เหรอ
เดี๋ยวนะคะ หนูใช้เงินส่วนตัวของหนูดูแลตัวเอง มันผิดเหรอคะ
เงินเธองั้นเหรอ เธอกำลังจะแต่งงานกับลูกชายฉัน ถ้าหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยเงินของเธอหรืออะไรของเธอเนี่ยมันก็ต้องตกเป็นของแม็กด้วย แล้วต่อไปนี้เนี่ย แม็กจะเป็นคนกำหนดเองว่าจะซื้ออะไรหรือไม่ซื้ออะไร
แบบเนี้ยเขาไม่เรียกว่าแต่งงานหรอกนะคะ เขาเรียกว่าขายตัว แถมยังขายตัวเป็นทาสอีก
เธอพูดแบบนี้เนี่ย ไม่อยากแต่งงานเข้าบ้านหลังนี้แล้วใช่ไหม
คุณพูดแบบนี้กับพ่อผมได้ไงสิ รีบขอโทษพ่อผมเลยนะ ไม่อย่างนั้นเรื่องของเราจบกัน
ก็ดี ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ตาสว่าง ไม่ต้องแต่งงาน เข้ามาอยู่กับครอบครัวที่เฮงซวยแบบนี้ เราเลิกกัน
เดี๋ยวก่อนสิคะ พี่ซี
ก็เป็นเพราะแกคนเดียวไง ที่ทำให้ซีเข้าใจผิด รีบอธิบายให้ซีเข้าใจแบบนี้เลย ฉันจะบอกอะไรแกให้เลยนะ ทั้งงานแต่งงานพี่ชายแกล่มแล้วก็ ไม่ต้องมาอยู่บ้านหลังนี้อีก
แม่คะ แต่ว่า
ไปสิไปโอ้ย โอ้ย
พี่ซีคะ หนูขอโทษนะคะ ที่เป็นสาเหตุให้พี่กับพี่แม็กต้องเลิกกัน
สา มันไม่ใช่ความผิดของสาหรอก พี่ไม่เสียใจเลยนะ แถมยังดีใจด้วยซ้ำ ที่วันนี้พี่ได้เห็นธาตุแท้ของทุกคน ก่อนที่พี่จะแต่งงาน พี่จะได้ไม่ต้องตกนรกทั้งเป็นไง สา สาก็สามารถออกจากความสัมพันธ์แย่ๆแบบนี้ได้นะ
แต่ว่า ความสัมพันธ์แย่ๆที่พี่ว่า มันคือครอบครัวทั้งหมดของหนูเลยนะคะ
นี่ พี่จะบอกอะไรให้นะ บางทีครอบครัว ก็ไม่ใช่ safe zone สำหรับทุกคนหรอกนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแย่ อะไรที่มันทำให้เราบั่นทอนจิตใจ เราก็แค่พาตัวเองออกมา แล้วถ้าเกิดสาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง สาก็แค่กล้า ที่จะพาตัวเองออกจาก safe zone นั้นนะ พี่ไปก่อนนะนี่ค่ะขนม หนูให้ เอาไว้กินตอนเที่ยงนะคะ นี่ นี่แกเอาน้ำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย แหกตาดูสิ นี่มันน้ำก๊อกนี่ ค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวฉันจัดการให้เลยนะคะ ค่ะ โอ๊ย นี่แก
ป้าขอโทษนะคะ
ทำไมไม่ดูฮะ มาทำอะไรตรงนี้ เกะกะ
พอดีป้าเพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันแรกอะค่ะ
เออ คุณป้าคะ เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ป้าไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ
ค่ะ
มีอะไรกันหรือเปล่าซี
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่บอส พอดีหนูเดินซุ่มซ่ามอ่ะ ก็เลยชนคุณป้าเขา คุณป้าคะ ถ้ายังไงหนูก็ต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อคุณป้าคะ นี่ค่ะขนม หนูให้ เอาไว้กินตอนเที่ยงนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ หนูนี่ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณป้า อ๋อ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
หนูหนู
มีอะไร
คือป้าอยากจะตอบแทนหนูที่เมื่อเช้าหนูมีน้ำใจต่อป้า ป้าก็เลยซื้อกล้วยมาฝาก
กล้วยอะไรเนี่ย ไม่เห็นน่ากินเลย ฉันไม่ได้อยากได้ซะหน่อย ใครจะอยากรู้จักแม่บ้านกระจอกกระจอกอย่างแก
ว่าแต่หนูชื่ออะไรเหรอ ป้าจะได้เรียกชื่อหนูถูกไง
อ๋อ ชื่อซีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณป้า
อ่ะซีมาเดี๋ยวผมช่วยถือให้ วันหลังอ่ะป้าไม่ต้องซื้ออะไรมาฝากก็ได้นะครับผมเกรงใจ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณป้า เนี่ย หนูอ่ะชอบทานผลไม้มากเลยนะคะ มันดีต่อสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะกล้วย
ถ้างั้นพวกผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ผมมีแฟนน่ารักแบบนี้คนเดียวอ่ะผมก็ต้องดูแลดีสิครับ
ปากหวานกับเขาก็เป็นด้วย
เอ้ยว่าแต่ป้าแม่บ้านนี่ก็ใจดีเหมือนกันเนาะซื้อกล้วยมาฝากด้วยอ่ะ
อืม นั่นสิคะ ทำไมเขาถึงใจดีจัง งั้นขับรถดีๆนะคะ พรุ่งนี้เจอกัน
ครับไว้เจอกันนะ
บ๊ายบาย กล้วยราคาถูกอย่างเงี้ย ใครจะไปอยากกิน ให้หมาอะหมายังไม่กินเลย ได้เลยค่ะคุณลูกค้า ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณซีเรียกป้ามามีอะไรหรือเปล่าคะ
เรียกมา ก็ต้องมีสิ นี่แก แกทำความสะอาดห้องฉันยังไงเนี่ยฮะ ฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลย และต้นไม้เนี่ยทำไมไม่รดน้ำให้ฉัน มันแห้งตายหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวป้าจะเอาน้ำมาลดให้นะคะ
นี่ ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้รดน้ำต้นไม้ทุกวันน่ะทำไมแกไม่ทำฮะ แกรู้ไหมว่าต้นเนี้ยฉันซื้อมาแพงแค่ไหน ถ้าเกิดมันตายขึ้นมา แกมีปัญญารับผิดชอบเหรอ ลำพังเงินเดือนแกอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ แม้แต่ซื้อรองเท้าฉันสักข้างหนึ่งเนี่ยยังไม่พอเลย แล้วถ้าเกิดแกทำงานไม่ได้เรื่อง ฉันจะส่งแกไปอยู่กับคนงานก่อสร้างข้างตึก อ๋อ แล้วเรื่องเนี้ย ไม่ต้องเสนอหน้าไปฟ้องพี่บอสนะ เพราะถ้าเกิดแกฟ้องอ่ะ ฉันก็จะไล่แกออก ถ้าแกไม่เชื่อฟังฉัน จะไปไหนก็ไปไป อ๋อ ไปเอาน้ำให้ฉันด้วย ไปสิ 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 ไปสิ
ได้ค่ะคุณซี
น่ารำคาญ
น้ำมาแล้วค่ะคุณซี
นี่ นี่แกเอาน้ำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย แหกตาดูสิ นี่มันน้ำก๊อกนี่
ไม่ใช่นะคะคุณซี
จะไม่ใช่ได้ยังไง อ๋อ อย่าบอกนะ ว่าแกไม่พอใจฉัน แกก็เลยแกล้งฉัน เอาน้ำก๊อกมาให้ฉันกินเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
งั้นแกก็กิน เพราะถ้าแกไม่กินอ่ะ ฉันจะไล่แกออก ไม่กินใช่ไหม ได้
พอได้แล้วซี นี่จะทำเกินไปแล้วนะ
พี่จะปกป้องมันทำไม มันก็แค่บ้านกระจอกกระจอก
แม่บ้านกระจอกกระจอกที่ซีว่า คือแม่พี่เอง
อะไรนะคะ แม่พี่เหรอ
ใช่ แม่พี่เอง แม่ครับ
ว่าไงลูก
คือว่าผมอยากแต่งงานกับซีจริงๆนะครับ
นี่ลูกดูดีๆแล้วเหรอ แล้วผู้หญิงที่เขาเข้ามาคบกับลูกอ่ะเขาอาจจะหวังเงินของลูกก็ได้นะ
แต่ว่าผมกับซีอะเราคบกันมาตั้งนานแล้วนะครับ ผมมั่นใจว่าซีเป็นคนดี จริงใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับ
เอาละ ลูกพูดซะขนาดนี้ แม่ยอมให้ลูกแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นก็ได้
จริงเหรอครับแม่
จริงสิ แต่แม่ขอพิสูจน์อะไรอย่างนะว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เขาดีจริงๆอย่างที่ลูกพูดหรือเปล่า
ได้สิครับ ผมมั่นใจจริงๆนะครับว่าซีเป็นคนดี
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่พี่ไม่คิดเลยนะว่าซีจะเป็นคนแบบนี้
คุณป้าคะ หนูขอโทษนะคะ เดี๋ยวหนูไปเอาผ้ามาเช็ดให้นะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะหนู นี่หนู ป้าขอสอนอะไรหนูอย่างนะ การที่คนเราจะเป็นคนดีอ่ะ มันต้องดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง การที่หนูจะจ้องจับผู้ชายรวยๆ ทำตัวเสแสร้ง เสแสร้งแกล้งทำเป็นคนดีแบบนี้ ผู้ชายสมัยนี้เขาไม่ได้โง่นะ หนูยังสาว อายุยังน้อย หนูลองคิดดูดีๆ แต่ยังไงหนูทำอะไรลงไป หนูก็ต้องได้รับผลกระทำของหนูเองนะ บอสแม่ไปก่อนนะลูก
ครับ
พี่บอส หนูขอโทษนะคะ ให้โอกาสหนูนะ
นี่ให้โอกาสซีไม่ได้หรอก เพราะสิ่งที่ซีทำอ่ะซีทำตัวเอง ต่อจากเนี้ย ซีกับพี่ เราเลิกกัน และอย่ามาเจอกันอีก
พี่บอส ให้โอกาสหนูนะพี่ พี่บอส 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 พี่
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีวุฒิของคุณไม่ตรงตามที่บริษัทเราต้องการ
ไป
หลังจากนั้นล่ะครับพ่อ
ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้ทางบริษัทเรายังไม่เปิดรับสมัครพนักงานค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีวุฒิของคุณไม่ตรงตามที่บริษัทเราต้องการ ผมเสียใจด้วยนะครับ
ใครจะยอมรอคนไม่มีอนาคตเหมือนผม ที่รักผมกลับมาแล้ว พ่อสวัสดีครับ
บอส แกยังหางานไม่ได้อีกเหรอ
ผมพยายามอยู่ครับพ่อ
พยายามกันเหรอ แกไม่ต้องพยายามละ ฉันไม่ฝากลูกสาวฉันน่ะไว้กับคนไม่มีอนาคตอย่างแกหรอก ฉันจะพาลูกสาวฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ไม่นะคะพ่อ หนูจะอยู่กับพี่บอส หนูรักพี่บอสค่ะ
รักนั่นเหรอ รักมันกินไม่ได้หรอก ฉันจะพาลูกสาวฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไป
ไม่ค่ะพ่อ พี่ พี่บอส
ตอนนี้ ผมรู้สึกไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลือคนรัก ไม่เหลืออนาคต รู้สึกเหมือนฟ้าจะถล่มลงมา ฮัลโหลจู
พี่ ช่วงนี้พี่เป็นไงบ้าง
พี่เหนื่อยมาก พี่ท้อ พี่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วจู
พี่ พี่บอส
เธอคิดว่าผมจะทำเรื่องโง่ๆ เธอเลยวิ่งมาหาผม
พี่บอส พี่ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม พี่อย่าคิดที่จะทำเรื่องโง่ๆแบบนั้นเด็ดขาดนะคะ
ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา ทุกอย่างที่ผมทำก็เพื่อเธอทั้งหมด อืม
กว่าเราจะได้เจอกันในแต่ละครั้งมันไม่ง่ายเลยเนาะ
จูรู้สึกน้อยใจไหมเวลาอยู่กับพี่
จูจะน้อยใจไปทำไมล่ะ จูรักพี่ จูรักในสิ่งที่พี่เป็นได้ทุกอย่าง เราจะพยายามไปด้วยกันนะ จูเชื่อว่าสักวันหนึ่งพี่ต้องทำได้แน่นอน
หลังจากนั้นล่ะครับพ่อ
หลังจากนั้น เขาก็พยายามทำกันเต็มที่ จากคนขับรถส่งอาหารได้ขึ้นมาเป็น webmaster แล้วก็เลื่อนมาเป็น หัวหน้างาน สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ได้เลื่อนมาเป็นผู้จัดการภาคเหนือทั้งหมด
จริงเหรอครับพ่อ
จริงสิ ตอนหลังอ่ะเขาได้แต่งงานกัน และมีลูกชายชื่อว่าชับอุย
ทำไมชื่อเหมือนผมเลยอะครับ
คุณคะ พาลูกมากินข้าวได้แล้วค่ะ
ถ้าหากวันนั้นไม่มีจูคอยให้กำลังใจผม และเข้าใจผม คงไม่มีผมในวันนี้ ผมขอขอบคุณความรัก ความห่วงใย ที่จูมีให้ผม ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอ
ข้าวผัดหมูร้านเจ๊ราคาเท่าไหร่คะ
ที่มีตั้งเยอะแยะ ไปนั่งที่อื่นเลยไป อยู่มันนอก
ที่นั่งตรงนี้ยังว่างนะ มานั่งกับพี่ได้
เงินฉันไปอยู่ที่แกได้ไงน้ำมันนอก
เจ๊คะ ข้าวผัดหมูร้านเจ๊ราคาเท่าไหร่คะ
จานละสี่สิบบาทจ้า
งั้นฉันเอาจานหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ารอสักครู่นะ
นี่แก มานั่งตรงนี้ทำไมเนี่ย ที่มีตั้งเยอะแยะไปนั่งที่อื่นเลยไป อยู่มันนอก เอ้า นี่ไปอีกไปสิ
น้องครับ น้องนั่นแหละครับ
แหม ทำตัวเป็นพระเอกพี่น้องไทยไปได้ หน้าหมันไส้ นี่ก็เหมือนกัน แต่งตัวก็เป็นนอกยังมากินร้านอาหารดีๆแบบนี้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจานนี้ผมจ่ายเอง
ค่ะ
คุณคะ คุณ คุณคะ คุณทำเงินหล่นค่ะ
นี่ เงินฉันไปอยู่ที่แกได้ไงน้ำมันนอก
พอดีว่าคุณทำเงินหล่น ฉันก็เลยเก็บมาให้ค่ะ
เดี๋ยว นี่แกจะรีบไปไหนเนี่ยฮะ ฉันยังไม่ได้นับเงินเลย หายหรือเปล่าก็ไม่รู้
พอดีฉันจะไปโรงพยาบาล แม่ป่วยค่ะ แต่ฉันไม่ได้ยุ่งกับเงินคุณจริงๆเลยนะคะ
ฉันไม่เชื่อหรอก ใช้มุกนี้อีกแล้วนะ มุกแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาล นี่ นี่แกดูหนังสั้นเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย คิดจะหนีหรือไงฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณ
นี่คุณ คุณเป็นคนทำเงินหล่นเองนะ ผมเป็นพยานให้ได้ น้องเขาอ่ะช่วยเก็บให้ก็ดีแค่ไหนแล้ว คุณยังมีหน้ามาว่าเขาอีก
นี่ นี่ก็อีกคน ชอบแล้วนะทำตัวเป็นฮีโร่เนี่ย คิดว่าตัวเองเป็นพี่ฟูหรือไงฮะ ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเข้าไปทั่ว
พอได้ละ อ่ะ คุณดูนี่
นี่แก มานั่งตรงนี้ทำไมเนี่ย ที่มีตั้งเยอะแยะไปนั่งที่อื่นเลยไป แต่งตัวก็มันนอกยังมากินร้านอาหารดีๆแบบนี้อีก
อืม
คุณดูสิ่งที่คุณทำกับน้องเขาสิ น้องเขายังไม่โกรธคุณเลย แถมตั้งใจเอาเงินมาคืนให้คุณ คุณยังมายืนด่าน้องเขาชอดชอดชอด คุณรู้ตัวบ้างไหมว่าพฤติกรรมของคุณน่ะ มันน่ารังเกียจแค่ไหน
น้องคะ พี่ขอโทษนะ ที่พูดจาไม่ดีกับน้องอ่ะ อีกอย่าง พี่ไม่น่ามองน้องไม่ดีเลย ขอโทษอีกครั้งนะ อ่ะ นี่ รับไว้สิ
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้องไม่รับไว้อ่ะ แสดงว่าน้องไม่ให้อภัยพี่นะ
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่
ไม่เป็นไรครับ
เออจริงสิ ฉันยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารเลยอะ